ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านน็อคดาวน์ทรงมุกซ้อนมาฝากเพื่อนๆอีกสักหลังหนึ่งนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะสูงหนึ่งเมตรนะคะ เสาบ้านก็จะเป็นเสากลมนะคะ เสาบ้านเป็นเสากลมขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะ ค่ะกระเบื้องหลังคาก็มุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู บนบ้านกันนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นห้าขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีราวจับบันไดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ กว้างอยู่ที่สองคูณสามเมตรนะคะ ค่ะมีสองพนักพิงนะคะ นี่เป็นฝ้าเพดานนะคะ ตรงระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะตีแบบหนึ่งหลุมแปดเหลี่ยมนะคะ ค่ะเราจะเข้าไปดูภายในห้องนอนนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูสไลด์ปิดเปิดนะคะ ค่ะภายในห้องนอนนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้เป็นโครงสร้างไม้เต็งนะคะ ตัวเรือนบ้านก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ ก็จะตีแบบฝาเฟียมนะคะ ค่ะหน้าต่างก็จะมีทั้งหมดสามช่องนะคะ ช่องละสามบานนะคะ แต่ว่าอีกช่องหนึ่งก็จะมีสองบานนะคะ หน้าต่างเป็นหน้าต่าง แบบวีโก้นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานภายในห้องนอนนะคะ จะตีหนึ่งหลุมแปดเหลี่ยมใยแมงมุมนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีประตูที่สามารถเปิดออกไปทางด้านหลังได้นะคะ จะเป็นประตูสไลด์นะคะ ค่ะ ตรงนี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถต่อไปเป็นห้องน้ำห้องครัวออกไปได้อีกนะคะ ค่ะ สรุปบ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยมีทั้งหมดอ่าห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ ค่ะ มีหนึ่งห้องนอนแล้วก็มีหนึ่งระเบียงนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ